ก็มาพบกับการหาขนาดของสนามแม่เหล็ก EP ที่ 2 นะคะ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะคะ เราได้ทำการศึกษาว่าถ้าเราจะหาขนาดของสนามแม่เหล็กนั้นเราจะหาได้จากอะไรนะคะ magnetic field หรือว่า B นั่นเอง B เท่ากับ flux ส่วน A นะคะ ถ้าจะหาจำนวนฟลักซ์จะเท่ากับ B คูณ A นะคะ และถ้าจะหา A ก็จะเท่ากับฟลักซ์ส่วน B นั่นเอง ทีนี้ในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้ดูตัวอย่างไปนะคะ ทีนี้มันมีตัวอย่างหนึ่งซึ่งเรานะคะ เราหรือว่าครูนะคะทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในคลิปที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าความเข้มของสนามแม่เหล็กเป็น 4 เทสลาทำให้เกิดฟลักซ์แม่เหล็ก 0.02 เวเบอร์นะคะ จงหาพื้นที่ตั้งฉากว่ามีค่าเท่าใดนะคะ โดยเราก็ยกสูตรสนามแม่เหล็กเท่ากับฟลักซ์ส่วน A นะคะ A นะคะ จริงๆแล้วเราก็จะมา reflect นะคะ ก็คือดูการตอบกลับของนักเรียนนะคะ ว่ามีความแม่นยำมากแค่ไหนนะคะ ที่เราศึกษาสูตรมาแล้วปุ๊บ เราสามารถคำนวณได้แค่ไหนนะคะ จริงๆแล้วข้อนี้นะคะ A นะคะ สมการเมื่อย้ายสมการแล้วจะได้ฟลักซ์ส่วน B นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีนักเรียนที่สามารถวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ <coughs> แล้วก็ทำให้เพื่อนในห้องเรียนได้ไขข้อสงสัยที่มันเกิดขึ้นในการอธิบายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ร่วมกันนั่นเอง ก็เป็นการฝึกให้นักเรียนนะคะเชื่อในเหตุและผลในความเป็นไปได้ของสมการที่เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะหาฟลักซ์นะคะ เราก็จะหาพื้นที่นะคะ ได้โดยนำค่าของฟลักซ์นะคะ มาหารด้วยสนามแม่เหล็กเนาะ ก็จะได้ 2 คูณ 10 ยกกำลังลบ1ลบ2ลบ3นะคะ หารด้วย 4 เพราะฉะนั้นขนาดพื้นที่จะได้ เท่าไหร่คะ1ส่วน2หรือว่า 0.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ3นะคะ หรือ A เท่ากับ 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ตารางเมตรนั่นเอง ดังนั้นหลังจากที่เราได้นะคะได้ดูแล้วก็สังเคราะห์วิเคราะห์ ใน EP ที่ 1 มาแล้วนะคะ เราก็จะมา ตรวจคำตอบซึ่งในที่นี้นะคะ ก็จะได้ A เป็น5คูณ10ยกกำลังลบ4ตารางเมตรนั่นเอง โอเค ก็ขอชื่นชมนะคะ นักเรียนที่ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแล้วก็ออกมาเป็นการสังเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับนะคะ เป็นการฝึกทักษะ อย่างหนึ่งนะคะ ก็โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ